สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้กลับมาเจอข่อยแล้วเนาะ มาทักมาทายทุกคนจ้า เอ่อ อย่าสนใจเอ่อ background ข้างหลังเนาะจ้าทุกคนจ้า เป็นเอ่อโรงจอดรถเนาะ พอดีเอ่อสามีบ่อยู่บ้านเนาะ ก็เลยรถบ่ได้อยู่จอดนะ ก็เลยแบบอ่ะทุกคนก็สิอาจจะเห็นแบบว่าสิ่งแปลกปลอมรอบๆข้างเนาะ ก็อย่าไปโฟกัสหม้องนั่นเนาะทุกคนจ้า มาโฟกัสหม้องเรื่องที่ข้อยสิเว้าสู่ทุกคนฟังเนาะ ก็เศร้าเด้จ้ะทุกคนจ้า เศร้าที่เห็นสามีเนี่ยไปนั่นไปนี่กับคนอื่น แต่ว่ามันสิปวดใจ มันปวดใจที่เราต้องอยู่บ้านเดียวกับสามีอยู่ อยู่กับคนที่นอกใจเราจ้ะทุกคน ถึงแม้ว่าแม่นอยู่ว่าเออเราเนี่ยจะแยกห้องนอนกันซี้นะทุกคน มันก็ต้องเจอกันอยู่ดีเนาะทุกคนจ๋า ตอนเช้าตอนแลงหรือว่าก่อนสิออกมาเฮ็ดงาน แน่นอนอะก็ต้องเจอหน้าสามีอยู่แล้วแม่นบ่จ้ะทุกคนจ๋า เออด้วยความที่อะหมู่ข้อยก็อึดอัดเนาะจ้ะทุกคนจ๋า เออจักสิเอ่อเฮ็ดโตบ่ถูกนะ จักสิสามีก็เปลี่ยนไป มันบ่คือสามีเรา มันบ่แม่นสามีเรานะทุกคน มันเป็นสามีคนอื่นแล้วอะก็อึดอัดใจอะสิเว้าสิคุยสิจาอิหยังก็มันบ่สะดวกใจนะ อยากแบบว่าหลบหน้าหลบตาจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เออ อันหมู่ข้อยเนี่ยนะ ก่อนที่นางสิรู้ว่าเอ่อสามีเอ่อมีคนอื่นเนี่ย คือนางไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะทุกคนจ๋า นางไปเฮ็ดงานแล้ว นางเห็นรถ เห็นรถสามี เห็นรถสามีขับผ่านนะ นางก็ว่าเอ๊ะแม่นรถสามีหรือเปล่าจั่งซี้นะ นางก็เลยแบบอ่าขับ ขับตามไปนะทุกคนจ๋า ขับตามไป เออ นางก็ นางก็แบบอ่ะบ่ บ่ บ่ได้คิดว่าสิไปจับผิดผัวดอก เอ๊ะ สามีออกมาหยังตอนเช้าจั่งซี้นะ ออกมาหยังตอนเช้าจั่งซี้นะ เออ นางก็เลยแบบเอ๊ะ เอะใจจั่งซี้ นางก็เลยอ่ะตามไปเบิ่งจั่งซี้นะทุกคน ตามไปเบิ่งบัดนี้ อั่น ก็เห็นผู้หญิงอะทุกคนจ๋า ย่างมารถสามีเนาะ นางก็จอดห่างห่างจ้ะทุกคนจ๋า เออ จอดพอแนมเห็นนะ ก็อ่ะก็เห็นอยู่อั่น เห็นอยู่อั่น อะว่าผู้หญิงเนี่ยมาหาสามีอยู่รถจั่งซี้นะ เออ นางก็รู้แล้วว่าเออเนี่ยล่ะ คนนี้ล่ะ เออ คนที่สามีเอ่อคุยนำ คนที่สามีมีหยังนำจั่งซี้นะ เออ นางก็รู้แล้ว ก็คือเห็นมื้อนั้นแบบว่าเห็นหน้าเห็นตาผู้หญิงคนนั้นนะ ก็คือก็โชคดีอยู่ที่นางเอ่อตัดสินใจขับรถเอ่อ ตามสามีไปเบิ่งอะนะ เพื่อให้แน่ใจนะทุกคนจ๋า เพื่อให้แน่ใจแม่นอยู่ว่า เออ เฮาเจ็บปวด เฮาเศร้า เฮาทุกข์ทรมานใจที่เห็นสามีเนี่ยอยู่กับคนอื่น มันแม่นอยู่จ้ะทุกคนจ๋า แต่อย่างน้อยเฮาก็ได้เปิดหูเปิดตา เออ ได้เห็นแล้วว่าเนี่ยอีกมุมหนึ่งของสามีนะ จั่งซี้นะทุกคน เออ เขาก็คุยกันว่าทุกคนจ๋า เอ่อ เอ่อ ผัวสามีกับผู้หญิงคนนั้นเขาก็คุยกันในรถนะทุกคนจ๋า เออ หมู่ข้อยก็จอดอยู่นั่นล่ะ หมู่ข้อยก็บ่ไปไสเดะ หมู่ข้อยก็จอบเบิ่งว่า เออ เขาสิเฮ็ดอิหยังกัน ที่ไหนได้ เออ สามี เอ่อ หมู่ข้อยเนี่ย เขาเจ้ามาหาผู้สาวอยู่หม้องเฮ็ดงานซี้นะทุกคนจ๋า เขาก็สิคุยหยังกันบ่รู้เรื่องดอกเนาะ เพราะว่าเขาอยู่ในรถกันหั้นนะ หมู่ข้อยก็บ่ได้ยินดอก เพราะว่าอยู่ไกลเนาะ บัดนี้ เอ่อ เขาคุยกันแล้วเนาะ ผู้หญิงก็ไปเฮ็ดงานจ้ะ สามีขับรถผ่านมาก็ว่า เอ๊ะ รถเมียกูนี่หว่า ซี้นะทุกคนจ้ะ ก็เลยจอบที่ จอบ จอบ จอบเทียบกันนะ จอดเทียบกันน่ะนะ สามีก็เลยถามว่า เธอตามฉันมาติ เมียก็ ผู้เมียก็บอกว่า เอ่อ ฉันก็เห็นรถเธอมา เธอมาหยังนี่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็บ่ได้คิดว่าผัวสิมาหาผู้หญิงคนนี้ คิดว่า เออ มาหงมาห้างปกติทั่วไปจั่งซี้นะทุกคนจ้ะ ที่ไหนได้ เอ่อ มาหาผู้หญิงคนนี้นี่เองนะ ผัวก็เลยว่าเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดแหน่ ก็ถามสามีนะ สามีก็ว่า เออ เธอบ่ต้องรู้ดอกจั่งซี้นะ เธอบ่ต้องรู้เรื่องดอกจั่งซี้นะทุกคนจ้ะ เออ ผู้เมียนั่นก็รู้แล้วว่าน้ำตาย้อยปอกๆแล้วนะทุกคน เนื่องด้วยที่ ฮะ เนื่องด้วยที่เห็นแบบว่าผัวกับผู้หญิงอีกคนนี่คาหนังคาเขาเต็มสองตานะทุกคนจ้า น้ำตาพังหน่วยอะนะทุกคน เข้าใจความรู้สึกคนที่แบบว่า อั่น มันเบิดฮักสามีเดะ มันเป็นแนวใดจั่งซี้นะทุกคนจ๋า คือ อะ มื้อนั้นก็ อ่า แบบบ่อยากแบบกลับบ้านซี้นะ หมู่ข้อยโทรหาข้อยทุกคนจ๋า โทรหาข้อยตั้งแต่ อั่น หลังเจอสามีก็โทรคุยกันยาวจนฮอดแบบว่าสองสามทุ่มพู้นเดะทุกคนจ๋า นางก็ว่า นางก็อยากระบายเนาะว่า เออ สามีแบบว่า อ้าว เป็นหยังคือต้องเป็นแบบนี้ เป็นหยังคือต้องมีคนอื่นซี้นั่น กูก็ดีเบิดทุกอย่างซี้นะทุกคนจ๋า ดีเบิดทุกอย่าง เฮ็ดงานก็ เฮ็ดงานก็เก่งขยันซี้นะทุกคนจ๋า เป็นหยัง เอ่อ สามีคือมีคนอื่นซี้นะทุกคนจ๋า นั่นล่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ว่า อะ มันเศร้าเดะ ที่แบบว่าเห็นสามีเนี่ยอยู่กับคนอื่น มีหยังกับคนอื่น แล้วมันแสนจะเจ็บปวดรวดร้าวไปในใจอะทุกคน ที่ต้องอยู่บ้านร่วมเดียวกันกับสามีจั่งซี้นะทุกคน เออ มันเจ็บปวดเดะทุกคน นึกออกบ่ มัน เอ่อ มันเกลียด มันซังสามีจั่งซี้นะ มันบ่อยากแนมหน้าจั่งซี้นะทุกคนจ๋า มันแบบบ่อยากฮอดสบตา บ่อยากฮอดเห็นหน้า บ่เห็นฮอดรอย บ่ บ่อยากเห็นฮอดรอยตีน เอาเว้าง่ายง่ายจ้ะทุกคนจ๋า เออ คือแบบ อ่ะ มันเบิด มันเบิดแบบ มันเบิดแล้วจั่งซี้นะ ความไว้ใจ ความเชื่อใจ ความรักที่มีให้กันมาก็คือมันเบิด มันพังทลายลงไปแล้วจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เออ ก็ เฮ็ดจั่งใดได้ก็ต้องทำใจหมดทุกคนจ๋า ทำใจสู้ เออ นางก็ร้องไห้อยู่เดะทุกคนจ๋า ก็ตาลิโตนหมู่เนาะ ร้องไห้นะ ข้อยเองก็อยู่ไกล เราก็ได้แค่แบบว่า อะ โทรคุยกันจั่งซี้นะทุกคน นั่นล่ะ น้ำตาพังหน่วยเนาะ คันผู้ใดเห็นหรือว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยตัวเราเองน่ะ เราก็ บางคนอาจจะแบบว่า เออ บ่เฮ็ดหยัง แต่ว่าบางคนนี่ มึงตายแท้ๆล่ะจั่งซี้นะ กูสิจัดการมึงแท้จั่งซี้นะทุกคนเนาะ ด้วยความที่สา หมู่ข้อยนี่นางก็เก็บอารมณ์อยู่นะทุกคนจ๋า เก็บอารมณ์ เพื่อที่จะบ่ให้ระเบิด ณ ตอนนั้นจั่งซี้นะทุกคนจ๋า อะ ถ้าแม่นข้อยเนี่ย ถ้าแม่นข้อยเด้อทุกคนจ๋า ข้อยอาจสิบ่นั่งแค่เบิ่งซี้เดะ ข้อยอาจสิย่างไปถามว่า เธอเป็นไผ เธอมายุ่งกับสา สามีฉันเฮ็ดหยังเนี่ย ถ้าเป็นข้อยข้อยสิย่างไปถามแนวนี้ แต่ว่าหมู่ข้อยนางก็ อะ นั่งน้ำตาพังหน่วยอยู่ในรถจ้ะทุกคน เป็นข้อยข้อยบ่ยอมดอก แต่ถ้าเป็นข้อยนะข้อยสิย่างไปถามให้แบบว่าหูดำหูแดง เดือดเป็นเดือดนะทุกคนจ๋า อั่น ตายเป็นตาย หักเป็นหักหั้นนะทุกคน เออ เห็นแบบว่าคาหน้าคาเขาจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เออ มันยากที่แบบว่าจะ เอ่อ ยอมรับแล้วก็ทำใจได้แม่นบ่ทุกคน นั่นล่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ เอ่อ หมู่เนี่ยบ่อยากอยู่บ้าน เอ่อ หลังนั้นจั่งซี้นะทุกคนจ๋า แล้วนางก็ออกไปเฮ็ดงานแต่เช้าเช้าเดะทุกคนจ๋า ไปแต่เช้ากลับบ้านก็คือ อั่น กลับดึกจั่งซี้นะทุกคนจ๋า อะ ไป ไปกินข้าวคนเดียวเอย ไปย่างเลาะคนเดียวเอย จนกว่า เอ่อ สามีสิออกไปเฮ็ดงานนะ สามีนางสิออกไปเฮ็ดงานประมาณสัก เอ่อ ห้าหกโมงแลงนะทุกคนจ๋า เออ นางก็บ่อยากกลับบ้านมา ทั้งที่อากาศก็ร้อนจั่งซี้นะ ร้อนนะช่วงนี้นะทุกคนจ๋า อเมริกาสิอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะ นางก็บ่ยอมกลับบ้านเดะทุกคนจ๋า เออ นางลางเทื่อนางก็ไปแบบ อ้าว เบิ่งหนังคนเดียวอะทุกคน ด้วยความที่ อะ อยู่เมืองนอกเนี่ยเนาะทุกคนจ๋า เราสิไปเบิ่งหนังผู้เดียวมันก็บ่แม่นเนาะ ขนาดข้อยเนี่ยอยู่เมืองไทยข้อยเคยไปเบิ่งหนังคนเดียวได้ แต่ว่าอยู่เมืองนอกข้อยยังได้เคยกล้า หมู่ข้อยเนี่ย อั่น ไปเบิ่งหนังคนเดียวแล้วก็ไปกินข้าวร้านอาหารไทยจ้ะ ญ้อนว่าอยากมีหมู่คนไทยคุย นางว่ากินข้าวไปนำอะทุกคน เอ่อ กินข้าวไปนำ ร้องไห้ไปนำจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เบิ่งข้อยแบบ ข้อยฟังแล้วแบบป๊าด แบบ คือแบบ คือเป็นแนวนี้จั่งซี้นะทุกคนจ๋า ทั้งที่ข้อยเองก็เคยเห็นรู้จักสามีหมู่จั่งซี้ นางก็คือจั่งแบบ อะ เป็นคนดีอยู่ บ่ บ่เป็นตาแบบสินอกใจเมียจั่งซี้นะทุกคนจ๋า นางก็โทรหาข้อยนะ อยู่ร้านอาหารไทยนางก็กินไปนำจ้ะทุกคนจ๋า ร้องไห้ไปนำ ข้าวคำหนึ่งน้ำตาก็ย้อยปอกปอกจ้ะทุกคนจ๋า อั่น ข้อยก็บ่มีแนวสิเว้า ข้อยว่า เออ แบบว่าใจเย็นเย็นก็กินข้าวไปให้อิ่มสิได้มีแรงสู้ต่อไป ข้อยว่าจั่งซี้ อั่น จั่งใดเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้วจั่งซี้ เราก็ต้องยอม ยอมรับ แล้วก็ค่อยมาหาทางแก้ไข ข้อยว่าจั่งซี้นะ อดทนเอา ข้อยว่าจั่งซี้ ที่สามีเอ่อที่หมู่อั่นอดทนอยู่บ้านหลังนั้นก็คืออะหนึ่งนางต้องเก็บเงินบ่จ้ะทุกคนจ๋านางต้องเก็บเงินเพื่อที่จะกลับเมืองไทยนะทุกคนจ๋าแล้วเอ่อถ้าออกไปเช่าหม้องอื่นอยู่ค่าใช้จ่ายมันก็สิแพงกว่าอยู่บ้านหลังนั้นเพราะว่าอยู่บ้านหลังนั้นเอ่อนางบ่ได้รับผิดชอบจ่ายค่าบ้านซี้นะทุกคนจ๋าค่าบ้านก็สองพันกว่าเนาะสองพัน สามพันน่ะเกือบประมาณนี้อะทุกคนจ๋านางก็อะรับผิดชอบเอ่อค่าน้ำค่าไฟค่ากินซี้นะทุกคนจ๋ามันก็บ่ได้แพงนะนางก็เลยว่าข้อยเองก็บังคับหมู่นะทุกคนจ๋าว่าอดทนก่อนอยู่นี่อย่างน้อยเราก็บ่ได้จ่ายค่าบ้านอย่างน้อยเราก็มีห้องนอนอดทนก่อนรู้อยู่ว่าเสียใจรู้อยู่ว่าเศร้าใจแต่ว่าเราก็ต้องสู้เดะว่าซั้นบ่ได้สู้เพื่อผู้ใดสู้เพื่อเราเองเขาว่าจั่งซี้นะสู้สู้เพื่อตัวเราเองแม่นอยู่มื้อนี้เราอาจจะล้มมื้ออื่นเนี่ยให้ฟ้าวลุกขึ้นมาต่อสู้ว่าซั้นเราบ่จำเป็นต้องล้มแล้วก็เสียใจโดนข้อยว่าจั่งซี้นะเออข้อยก็บอกหมู่ไปแนวนี้นะหมู่ก็ว่าเออก็ก็แม่นความอยู่อันนางก็เว้าไปนำร้องไห้ไปนำนะทุกคนจ๋าก็ก็ลิโตนหมู่เนาะทุกคนจ๋าข้อยเองก็เฮ็ดหยังบ่ได้เพราะว่าข้อยอยู่ไกลจั่งซี้นะอยู่คนละรัฐเนาะขับรถก็ประมาณเจ็ดชั่วโมงจั่งซี้นะจากอาริโซนาไปแคลิฟอร์เนียจั่งซี้นะทุกคนจ๋าเออมันก็ไกลกันเนาะก็ได้แต่แบบว่าอะโทรคุยปลอบใจกันจั่งซี้นะทุกคนโดยความที่เราอั่นอยู่ต่างบ้านต่างเมืองคือกันก็บ่ได้มีญะมีญะมีพี่น้องมีญาติพอสิได้ปรึกษาพอสิได้คุยนำก็มีแต่หมู่จั่งซี้นะคอย support คอยให้กำลังใจจั่งซี้นะทุกคนจ๋าข้อยก็บอกว่าเออสู้เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วก็แม่นอยู่ว่าเราอาจจะยังบ่ทันได้ทำใจได้ตอนนี้แต่ว่าอย่าเศร้ากับมันโดนเขาว่าฟ้าวลุกขึ้นมาสู้เราจะได้เอ่อมีแรงขับเคลื่อนในชีวิตต่อไปเออเราสิเอาจั่งใดในชีวิตจั่งซี้นะทุกคนจ๋าก็โอ๊ยแบบแค่แบบหมู่โทรมาแบบคุยนะแบบกินข้าวนำร้องไห้ไปนำข้อยก็ข้อยก็น้ำตาคลอนำหมู่เดะทุกคนจ๋าลิโตนหมู่อะนะไปกินข้าวก็กินข้าวคำหนึ่งก็ร้องไห้ไปนำซี้นะอยู่ร้านอาหารไทยจั่งซี้ทุกคนจ๋าที่ไปกินร้านอาหารไทยก็อะอยากเจอหมู่คนไทยเพื่อจะได้มีหมู่คุยจั่งซี้นะเพราะว่าเออบ่อยากกลับบ้านบ่อยากเอ่อเห็นหน้าผัวนะมื้อนั้นนางก็ตัดสินใจเดะทุกคนอั่นไปเช่าโรงแรมนอนน่ะทุกคนจ๋าค่าโรงแรมก็สามร้อยเหรียญเดะทุกคนเพราะว่ามันเอ่อมันระยะกระชั้นชิดบ่ได้จองล่วงหน้านะนางก็ไปนอนโรงแรมจ้ะทุกคนจ๋านางก็โทรหาข้อยแบบสามทุ่มก็โทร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 ผัวนางก็โทรตามว่าเป็นหยังเธอคือบ่กลับบ้าน เธอเป็นหยังสินะกลับบ้านมามาคุยกันผัวกันโทรตามเมียสิเมียก็บอกว่าเออฉันแบบว่านางก็คุยกันกับผัวนั่นตั้งแต่ข้อยแบบวางสายไปนางก็คุยกันกับผัวตั้งจนแบบว่าฮอดตีสองตีสามจนทุกคนจะบ่พากันนอนนะด้วยความที่อะผัวก็แบบว่าอยากเคลียร์นะเมียก็เครียดจั่งซี้นะทุกคนจ้ะบ่อยากเห็นหน้าผัวก็เลยหนีไปนอนโรงแรมนะทุกคนตะลิโตนหมู่นะเออข้อยก็จักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะทุกคนจ้ะนี่ล่ะเรื่องเรื่องราวความรักเนาะถ้ามันสิจบลงมันก็สิจบลงแบบง่ายๆโดยที่เราแบบว่าบ่ทันได้ตั้งมือรับจั่งซี้นะทุกคนจ๋าเอาเป็นว่าคลิปนี้เนาะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจโชคโชคหมานๆร่ำรวยกันนะผู้ทุกคนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ข้อยไปแล้วจ้าบ๊ายบาย